กรุผี 3D หลอนกลางคลอง ผีพรายสยองขวัญ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน น้ำนองจนแทบล้นตลิ่ง เช้ามืดวันนี้ ฟ้าปิดเพราะเมฆบดบัง ทำให้บรรยากาศเหมือนคืนเดือนมืด ตาม้วน กำลังพายเรือไปขายปลาที่ตลาด แกใช้ลำคลองสายเล็กซึ่งเป็นทางลัด มีเพียงแสงจากตะเกียงเจ้าพายุตรงหัวเรือเป็นแสงสว่างเดียว ถึงอย่างนั้น ความมืดสนิทของสองฝั่งคลอง ก็ไม่ได้ทำให้แกหวาดกลัว เพราะแก ใช้เส้นทางนี้ประจำจนเคยชินแล้ว อากาศหนาวชุ่มฉ่ำด้วยไอฝนจางๆ อึ่งอ่างร้องกันระงม ตาม้วนแกนึกอยากแวะจับอึ่งอ่างไปขายด้วย แต่รู้ดีว่าไม่มีเวลาแล้ว เลยได้แต่เสียดาย ในขณะที่แกใจลอยไปข้างหน้า ตาของแก ก็เห็นเหมือนอะไรบางอย่างพลุบๆโผล่ๆอยู่เหนือน้ำ และกำลังทวนน้ำมาหา ตาม้วนแกนึกว่าเป็นลูกมะพร้าว เพราะสองฝั่งคลองนี้เป็นสวนมะพร้าวนั่นเอง ตอนนั้นแกไม่ทันคิดว่ามะพร้าวลอยทวนน้ำไม่ได้ กว่าจะรู้ตัว แกก็ได้เห็นศีรษะและดวงตาของผู้หญิงคนหนึ่ง เส้นผมยาวลอยขึ้นเหนือผิวน้ำเหมือนงูตัวใหญ่ จนมันมาถึงข้างเรือแล้วถึงมุดลงน้ำไปอย่างเงียบๆตาม้วนแกได้สติก็ตอนนี้ รีบจ้วงไม้พายเรือไปข้างหน้า แกหวังเหลือเกินว่าไอ้ผีตัวนั้นมันจะไม่สนใจแก แต่พักเดียว แกก็เห็นอะไรบางอย่างลอยทวนน้ำมาอีกแล้ว ตาม้วนเหงื่อแตกจนชุ่มหัว คิดไม่ตกว่า ควรจะหักหัวเรือกลับ หรือว่าควรจะทำเป็นมองไม่เห็นมันดี สุดท้าย แกตัดสินใจอาศัยความชำนาญทาง หลับหูหลับตาพายไปข้างหน้า แต่แล้วอยู่ๆเรือก็โยกโคลงอย่างแรงจนเรือเกือบล่ม เพราะมีอะไรกำลังตะกายขึ้นมาบนเรือ ตาม้วนร้องจาก ขยับตัวไปอีกฝั่งเรือตามสัญชาตญาณ ยื้อยุดกันพักหนึ่ง เจ้าสิ่งที่เกือบจะล่มเรือแกก็ปีนขึ้นมาได้ ตาม้วนแกหลับตาใช้ไม้พายตีไปข้างหน้า จนกระทั่ง ได้ยินเสียงมันร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้ยไอ้หมาบ้านี่ทำข้าหัวใจจะวาย ตาม้วนอุทานเสียงแหบโหย เรี่ยวแรงเหมือนถูกสูบจนหน้ามืดไปวูบหนึ่ง เจ้าด่างสลัดขนจนน้ำกระเซ็นเข้าหน้าตาม้วน ทำให้แกเริ่มรู้สึกตัว เห็นเจ้าด่างยืนตัวสั่นระริก มองมาอย่างน่าสงสาร แกก็ทั้งฉุนทั้งขำ แต่ก็คิดว่าพามันไปด้วยก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเพื่อน ตาม้วนจ้วงฝีพายเหมือนแข่งพายเรือเร็ว แกยังไม่ลืมว่าเพิ่งเจอผีพรายน้ำมา เจ้าด่างยังคงตัวสั่นระริกไม่หยุด เพราะมันตัวเปียกและอากาศหนาวมากขึ้นเรื่อยๆ ตาม้วนเองก็เริ่มสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะอากาศหนาวอย่างเดียว แต่เป็นเพราะอยู่ๆ เสียงอึ่งอ่างที่ร้องกันระงม ก็เงียบสงัด ทำให้มีแต่เสียงพายเรือของแกดังอยู่ในคลองสายนี้ ตาม้วนกรอกตาไปรอบๆ จินตนาการน่ากลัวต่างๆแล่นผ่านหัวแกเป็นชุด ถ้านางผีพรายน้ำมันโผล่มาล่มเรือ แกไม่รู้จะสู้มันยังไง จะว่ายน้ำหนีก็ไม่มีทางรอดแน่ คิดไปคิดมา มีทางเดียว คือรีบพายเรือไปให้พ้นคลองสายนี้ หากไปถึงคลองสายหลัก ก็จะเจอเรือของพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆ นางผีพรายคงไม่กล้าลงมืออีก ในความวังเวงและบีบหัวใจนี้ ตาม้วนอุ่นใจอยู่บ้างที่มีเจ้าด่างเป็นเพื่อน แม้สภาพของมันจะน่าทุเรศสักหน่อยก็ตาม แต่แล้วอยู่ๆ เจ้าด่างก็ทรยศความไว้ใจของแก ด้วยการมองเขม็งมาทางแก ด้วยตัวที่สั่นระริก แล้วเริ่มอ้าปากหอนโหยหวน เสียงเย็นเยือกของมันสะท้อนไปในสวนมะพร้าวสองข้างทาง แล้วตาม้วนก็ได้ยินเสียงหมาอีกหลายตัวหอนรับกันเป็นทอดๆ ไอ้ด่าง มึงจะหอนทำไมวะ ตาม้วนตวาด แต่เจ้าด่างมันไม่ฟังภาษาคน มันค่อยๆถอยกรูดไปที่หัวเรือ ตัวยิ่งสั่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เงยหน้าอ้าปากหอนต่อไป อย่าไปตรงนั้น ตาม้วนร้องห้าม แต่ก็ไม่ทัน เจ้าด่างมันถอยไปชนกับตะเกียง แสงสว่างเดียวในตอนนี้ เลยจมหายไปกับน้ำซะแล้ว ความมืดที่โอบล้อมตาม้วนอยู่ กลายร่างเป็นความกลัวที่บีบแกแน่นขึ้นเรื่อยๆ แกตระหนักได้ในเวลาไม่นานว่า ตอนนี้แกอยู่บนเรือที่มีหมากำลังหอนโหยหวนหนึ่งตัว โดยที่อาจจะมีนางผีพรายรออยู่ในน้ำ แล้วหมาเฝ้าสวนตัวอื่นๆ คงตามมาถึงแล้ว เพราะแกได้ยินเสียงหมาหลายตัว รุมหอนมาทางแกอยู่ แกรู้สึกเหมือนประสาทจะแดก รีบตบไปตามเนื้อตัว เพื่อหาว่าพกอะไร ที่พอจะเป็นเชื้อไฟมาอีกบ้าง เดชะบุญ ที่แกเจอกล่องไม้ขีดไฟบูบี้หนึ่งกล่อง ด้านใน มีไม้ขีดเหลืออยู่2 อัน ถึงจะรู้ว่าไม้ขีดอันเท่านี้ให้แสงสว่างกับแกได้แค่ไม่กี่อึดใจ แต่ตอนนี้แกต้องการแสงสว่างสักเล็กน้อย พอให้ขับไล่ความกลัวออกจากใจได้บ้าง แกจัดการจุดมันขึ้นมาหนึ่งอัน เสียงดัง ฟู่ มาพร้อมกับเปลวไฟดวงน้อย ช่วยให้แกรู้สึกดีขึ้นจริงๆแต่ดูเหมือนเจ้าด่างจะไม่เห็นด้วย มันยิ่งขยับตัวไปจนเกือบสุดหัวเรือ ทั้งเห่า ทั้งหอน ด้วยท่าทางเหมือนหมาที่ใกล้จะจนตรอก หมาที่อยู่บนฝั่ง ก็พากันหอนเสียงดังไปทั้งลำคลอง ทำเอาแกไม่อยากให้ไฟบนหัวไม้ขีดมอดดับ แต่ในที่สุด มันก็ดับลง ตาม้วนแกเห็นท่าทางของพวกหมาแล้ว ก็สังหรณ์ใจไม่ดีเอาซะเลย โดยเฉพาะ ท่าทีของเจ้าด่าง ที่ทำท่าอยากจะกระโจนน้ำหนีแต่ก็ไม่กล้า เหมือนมันจะรู้ว่า มีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในน้ำตาม้วนแกเริ่มหัวใจเต้นระส่ำ กลัวจนปอดกระเส่า บอกตัวเองว่ารีบพายเรือเถอะ ขอเพียงออกจากที่นี่ได้ ก็จะเจอคนอื่นแล้ว แต่ความอยากรู้ ทำให้แกหยิบไม้ขีดอันสุดท้ายขึ้นมาจุดไฟ ด้วยมือที่สั่นเทา เจ้าด่าง ยิ่งออกอาการทั้งเห่าทั้งหอนรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นเสียงข่มขู่กรรโชก ตาม้วน เหงื่อไหลจนชุ่มตัวทั้งที่อากาศหนาว สภาพ น่าทุเรศพอๆกับเจ้าด่างทีเดียว มือของแกสั่นไม่หยุด เปลวไฟจากไม้ขีด ก็สายไหววูบวาบ แกกัดฟันกลั้นใจ ค่อยๆหันไปมองข้างหลัง ชั่วเวลานั้น เหมือนกำลังเดินขึ้นลานประหารไม่มีผิด แต่แกกลับพบว่า มันไม่มีอะไรเลย ตาม้วนหายใจพรั่งพรูออกจากอก เป็นเพราะเจ้าด่าง แล้วก็หมาพวกนั้น มันสร้างบรรยากาศให้แกหลอนไปเองแท้ๆแกคลายความระวังตัวลง แล้วหันไปมองอีกข้างด้วยความวางใจ แต่แล้ว แกก็ต้องตกใจ จนทำไม้ขีดไฟหล่น เพราะสิ่งที่ปรากฏ ภายใต้แสงสีเหลืองอ่อนๆ ก็คือร่างผู้หญิงผิวขาวซีด เนื้อหนังเปื่อยยุ่ย กับผมที่ยาวจนเหมือนงูตัวใหญ่ ดวงตามันแข็งทื่อไร้ประกายชีวิต พอมันเห็นว่าถูกจับได้ซะแล้ว ก็ชูหัวขึ้น เผยให้เห็นกรามของมันที่หลุดออกจากข้อต่อ จนอ้าปากผิดมนุษย์ ตาม้วนแหกปากร้องไป พร้อมกับเสียงฝูงหมาเห่าหอน นางผีพรายมันได้จังหวะ ดึงแกลงน้ำด้วยพละกำลังมหาศาล แกเสียหลักจะร่วงตกจากเรือ แต่ไม้พายที่อยู่ในสองมือของแก ช่วยเอาไว้ได้เฉียดฉิว ตาม้วน ดิ้นรนหนีอย่างไม่มีสติ แต่มือ ก็ขยับใช้ไม้พายตีไปทางนางพราย เจ้าด่างขู่คำรามอย่างดุร้าย กระโจนเข้ามาเหยียบอกแก แล้วกัดนางผีพรายเหมือนจะฉีกกระชากหัวออกมา นางผีพรายมันกรีดร้องเสียงแหลมด้วยความเจ็บปวด ฝูงหมา ก็ระดมหอนจนที่นี่ดูเหมือนกับนรก เมื่อตาม้วนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าด่าง แกก็มีกำลังใจขึ้นมา แกตั้งสติ แล้วใช้ส่วนมุมของไม้พาย ตีลงไปบนกะโหลกของนางผีร้าย เกิดเสียงเหมือนมะพร้าวถูกเฉาะดังขึ้น ตามด้วยเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส แล้วตาม้วน ก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ แกลุกขึ้นทันที แล้วแกก็จ้วงพายเรือไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต ไม่สนใจจะหันไปมองด้วยว่า นางผีพรายตนนั้นมันจะตามมาไหม แกต้องการแค่ ออกไปจากที่นี่ เมื่อออกมาถึงลำคลองสายหลัก ได้เห็นพ่อค้าแม่ค้าที่คุ้นหน้ากันดี กำลังพายเรือไปขายของ แกก็หมดแรงจนตัวถลายไปกับเรือ เจ้าด่าง ปรีมาเลียหน้าเลียตาแกตัวสั่นระริก ก่อนส่งเสียงเห่ากระชั้น จนทุกคนหันมาให้ความสนใจ แกเลยได้รับความช่วยเหลืออย่างทันการ วันนั้นแกเลยไม่ได้ขายของ แถมยังเป็นไข้จับสั่น กว่าแกจะลุกขึ้นมาเล่าเรื่องหลอนๆที่เจอมากับเจ้าด่างได้ เวลา ก็ผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์แล้ว ชาวบ้าน เลยพากันไปนิมนต์พระ มาทำพิธีจับนางพรายออกไปจากชุมชนนี้ ตาม้วนแกไม่ได้สนใจว่า นางพรายนั่นจะไปอยู่ที่ไหน แล้วมัน มาที่นี่ได้ยังไง เพราะแก เอาเวลาไปอาบน้ำแปรงขนเจ้าด่างเพื่อนยาก แล้วก็ให้อาหารมันกินอย่างดี แถมยังมีปลอกคอให้ใส่ เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนที่มันช่วยชีวิตแกไว้นั่นเอง แล้วคุณ เชื่อหรือไม่ว่า ผีพรายนั้นมีจริง ไม่แน่ ลำคลองแถวบ้านคุณ อาจจะมีผีพรายอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ